สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมต้นปากต่อปาก จะพาไปไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ อย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปแถวเดอะคริสตัลพระรามห้าครับผม ซึ่งร้านนี้เนี่ยจะขับเลยเดอะคริสตัลมาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ ถึงแล้วครับผมร้านวิลล่าบาราลีนะครับผม ร้านนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศร้านแบบสไตล์ธรรมชาตินะครับ เป็นแบบโรงเรือนเน้นสีเขียวแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนของภายนอกเนี่ยนะครับผมจะเป็นกระจกใสนะครับ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงปิด หนึ่งทุ่มนะครับผมและหยุดทุกๆวันอาทิตย์ ใครจะมาก็สามารถเช็คหน้าเพจได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปของผมนะครับผมเพื่อนๆ ภายนอกร้านสวยนะครับผมบรรยากาศเหมือนร้านคาเฟ่ทั่วไปมีมุมถ่ายรูปเยอะครับ การสั่งอาหารในร้านนี้ก็ง่ายๆครับผมหยิบใบออเดอร์ที่เขาวางไว้ในตะกร้าได้เลยนะครับ จะมีเมนูอย่างเช่น สปาผัดชา สปาหอยนะครับ สปาเบคอน แล้วก็เกี๊ยวกุ้งนะครับ ข้าวผัดเบคอน เกี๊ยวน้ำ ข้าวกะเพราครับ ผัดหมี่กระเฉด คาโบนาร่า คั่วไก่ ข้าวผัดปู หรือจะเป็นเมนูข้าวผัดกุ้งนะครับ ก็ให้หยิบใบออเดอร์ที่เขาฉีกไว้ให้เนี่ย แล้วเขียนชื่อแบบที่ผมทำได้เลยนะครับ เนี่ยเขียนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมีจุดวางใบบิลออเดอร์ที่เราเขียนไว้ สามารถไปวางตามตะกร้าต่างๆได้เลยดีครับ วางให้ตรงตามรายการที่เราต้องการจะทาน เดี๋ยวทางร้านเนี่ยเขาก็จะทำการเตรียมในส่วนของเมนูต่างๆให้เราให้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราหาที่นั่ง หรือจะยืนรอรับออเดอร์ตรงด้านหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ บริการของทางร้านนะครับผมจะเป็นบริการแบบให้ลูกค้านั้นบริการตนเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ เดี๋ยวพอทางร้านเรียกชื่อเนี่ยก็ให้เดินมารับในส่วนของอาหารที่เราสั่งไว้แต่ละรายการให้ครบถ้วน แล้วก็เดินไปนั่งทานที่โต๊ะนะครับ เมนูหลักๆก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับผม แต่ถ้าหากเมนูไหนที่มีราคาเกิน ทางร้านเนี่ยก็จะเขียนป้ายแจ้งเอาไว้ให้ลูกค้าได้ทราบว่าราคาที่แตกต่างจาก ยี่สิบห้า บาทมีรายการอะไรบ้าง ถ้าเป็นเด็กนะครับผมมากินเนี่ยก็ให้ระบุด้วยว่าเป็นเด็ก อันนี้น้ำส้มตักสี่ช้อน สิบห้า บาทครับผม เป็นแก้วใหญ่นะครับผม ซึ่งที่ผมตักมาตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมหยิบแก้วผิดนะครับผม เนื่องจากว่าในราคา สิบห้า บาท สี่ช้อนน่ะต้องเป็นแก้วใหญ่ แก้วที่ผมตักตรงนี้เป็นแก้วกินน้ำเปล่าครับผม หนึ่ง บาทครับผม ก็ถ้าไปก็อย่าลืมหยิบแก้วให้ถูกต้องนะครับผม จะได้ไม่ผิดพลาดเช่นกันนะครับ ใจเย็นรออาหารกันสักครู่นะครับ เพราะว่าทางร้านมีลูกค้าเยอะมาก รอสักพักหนึ่งผมก็ได้เมนูอาหารมาครบทั้งสามรายการนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละรายการว่าผมสั่งอะไรไปบ้าง และรายละเอียดด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ เมนูแรกครับผม สปาเกตตี้เบคอน มีเครื่องเทศนะครับผม มีเบคอนให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม คือไม่ใช่ว่าน้อยนะครับ ในราคา ยี่สิบห้า บาทเนี่ย พูดง่ายๆว่าอิ่มนะครับผมในราคา ยี่สิบห้า บาท เมนูต่อมาครับ เป็นเมนูข้าวผัดปูแห้งๆครับผม ข้าวเป็นเม็ดๆเลย เนื้อปูก็จะอยู่ด้านบนฟูๆเลยครับผม ให้มาในปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับผม เมนูต่อไปครับผมก็จะเป็นหมี่ผัดกระเฉดครับผม อันนี้เนี่ยทางร้านผัดให้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ มีพริก มีหอย มีอะไรครบทุกเมนูเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมได้เวลากินกันแล้วนะครับสำหรับเมนูสปาเกตตี้เบคอนนะครับผมก็จะทำการม้วนในส่วนของตัวเส้นสปาเกตตี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าตัวเส้นนั้นเละหรือแฉะอย่างไร ไม่เละนะครับ เส้นปกติเลย ส่วนข้าวผัดปูเนี่ยครับผมผมก็จะกินในส่วนของตัวเนื้อปูกับข้าวที่เป็นเม็ดๆก่อน ข้าวผัดปูข้าวผัดต้องเป็นแบบเม็ดๆอย่างนี้แหละครับ ถึงจะอร่อยครับไม่แฉะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวหมี่ผัดกระเฉดครับผมค่อนข้างที่จะมีพริกเยอะเลย ถ้าใครไม่กินเผ็ดเนี่ยก็แจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้สั่งเพิ่มเติมนะ เป็นเมนู standard ที่เขาผัดมาให้เลยครับผม เมื่อกินอิ่มแล้วนะครับผมก็ต้องเก็บภาชนะที่เรากินนะครับผมคัดแยกขยะทิ้งให้ถูกต้องด้วยนะครับผมแยกช้อน แยกจาน แยกกระดาษออกให้ครบถ้วน แล้วก็ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เดินมาจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ครับผมจุดจ่ายเงินนะครับ ก็สามารถวางเงินลงในจุดที่เขากำหนดไว้ได้เลย ทอนเงินเองนะครับผมจ่ายตังเองซื่อสัตย์คือสิ่งที่ดีนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับผมอิ่มบุญแล้วยังอิ่มท้องด้วย เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เรากินเนี่ยทางร้านเนี่ยจะนำไปทำบุญให้กับมูลนิธิต่างๆ ตามที่ขึ้นไว้บนกระดานเลยนะครับผมก็ยังไงให้มาลองทานกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับหรือกดกระดิ่งก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณที่สละเวลาดูครับ สวัสดีครับ